อันนี้ก็วางแบบเป็นแบบแนวเฉียง45 องศา นี่ก็เป็น group shot
我们欢欢喜喜一起上学校，
อันนี้ก็เป็น group shot อย่างหนึ่งนะครับ
我们高高兴兴一起做体操，鼓声乒乒乓乓响，就摇摇摆摆跳，有谁不会我就来教。快乐要风要笑，风要笑，咿呀恰恰恰恰恰，大家跳别害臊别害臊，咿呀恰恰恰恰恰。学罗马不是梦，你学三把飞轻飘，
อันนี้ไม่ใช่ two shot ลองสังเกตที่ background เราสังเกตว่าการวางเฟรมของเขานะฮะ
只要你是一刀，
ลองดูใน
就知道嘎嘎飙，
subject แต่ละคนเนี่ย การทับลายการบังหน้ากันจะไม่ค่อยมี
嘎嘎嘎多轻巧。
เวลาเราถ่ายเนี่ย การจัด composition การวางตำแหน่งของตัว subject เนี่ยสำคัญมาก นะฮะ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราบังลายใครสักคนหนึ่งในเนี้ย มันก็จะทำให้อารมณ์ความรู้สึกของภาพเนี่ยแตกต่างกันไปอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ต่อมาผมจะพูดถึงในส่วนของ Camera Angle ก็คือมุมกล้อง นะครับ มุมกล้องในระดับที่เราจะถ่ายนะครับ ก็คือ ในการถ่ายทำรูปภาพยนตร์เนี่ยครับมุมกล้องแง่มุมไหนในการที่เราจะถ่ายเนี่ยไม่ว่าจะปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าอะไรเงี้ยที่เราต้องการจะนำสื่อสารเนี่ยเป็นสิทธิ์ของผู้กำกับภาพหรือว่า DP DOP เราก็สามารถว่าเราจะใช้มุมสูงมุมต่ำเพื่อให้ความหมายของภาพยนตร์มันชัดเจนขึ้น หรือว่าต้องการให้อารมณ์ความรู้สึกของคนดู แสดงออกมายังไง เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะ angle แบบแรก อันนี้จะเป็น high angle นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวลองดูมุมมองลักษณะ high bird อันนี้คือ bird eye view ไม่ใช่ high angle นี่คือ bird eye view bird eye view เนี่ยจะเป็นการ เป็นมุมกล้องจากมุมสูงที่กดลงมา เหมือนตำแหน่งของนกที่มองดูบุคคลรอบๆ subject จะมีลักษณะขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าภาพที่เราได้จะเป็นลักษณะของ ELS ที่เป็นลักษณะเห็น space ส่วนใหญ่จะใช้ลักษณะของการเปิดเฟรม การเปิดช็อตว่าตัวละครตัวนั้นอยู่ณสถานที่ไหนในการเล่าเรื่องในแต่ละฉากในแต่ละฉาก นะครับ ในส่วนของตรงนี้คือการ survey คือเดี๋ยวก็จะกลับมาที่ในส่วนของ Bird Eye View ทีหนึ่งเพื่อเห็น space ว่าเขา กำลังเดินมุ่งหน้าไปทางไหน จาก Bird Eye View คือมุมของเขาจะไม่ถึงกับลอยบนฟ้า แต่จะอยู่สูงกว่า subject นะครับ เหมือนผมยืนเหมือนพวกเรานั่งอยู่แล้วผมยืนอยู่ ตาของผมก็จะเป็น high angle ก็คือในมุมมองที่มุมมองในระดับสูง ถ้าในความหมายในทางวิชาการเขาบอกว่าเป็นมุมมองในสายตาของพระเจ้า อันนี้ผมเลยยกตัวอย่างเอาเฟรมนี้มาให้ดูก็คือ ในลักษณะที่ ขอพรจากพระเจ้าหรือว่า เพราะว่าคนที่อยู่ข้างล่าง คนถ้าเป็น high angle เนี่ย คนดูจะรู้สึกว่าตัวเองจะรู้สึกว่ายิ่งใหญ่กว่า รู้สึกว่าสามารถที่จะดูและครอบงำตัวละครได้ ถ้าเป็นสายตาในการแทนตัวละครในภาพยนตร์เนี่ย มันก็เหมือนสมมุติว่าคนที่อยู่ต่ำกว่า เราอยู่สูงกว่า แสดงว่าตอนนี้ตัวละครตัวนั้นกำลังโดนตัวละครที่ยืนอยู่ สูงกว่าครอบงำ นะรู้สึกว่า คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหยิ่งใหญ่มากก็ได้ อะไรเงี้ยถ้าเราต้องการความหมายในภาพยนตร์เราก็ลองดีไซน์ลองสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมา ต่อมาผมจะพูดเรื่องการเคลื่อนกล้อง Camera Movement Camera Movement เนี่ยจะพูดถึง เหมือน เวลาเราผู้กำกับส่วนใหญ่เวลาเขา movement เนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เวลา movement กล้องเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าการมันเหมือนกับการกำกับคนดู นะฮะเพราะว่าเรานั่งอยู่ การ camera movement ก็เหมือนตาเราที่มองไปอยู่ในส่วนของ จอภาพยนตร์ ไม่ว่าเขาต้องการให้เราเป็นตัวละครตัวนั้น ก็คือทำภาพให้แทนสายตา นะฮะเดินตาม camera movement ก็เหมือนเป็นเราเดินตามตัวละครนะฮะเราเดินเข้าหาตัวละคร เราเดินถอยห่างต่อตัวละครนะฮะ เราแอบดู เราค่อยๆแอบดูย่องๆเราค่อยๆวิ่งเราวิ่งวิ่งเร็วๆนะฮะความหมายของการใช้ camera movement feeling หรือความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป โอเคนะฮะ รวมไปถึง camera movement ก็รวมไปถึงการสร้าง position ใหม่ นะฮะเราต้องการให้เห็นตรงนี้ แต่เราต้องสมมติว่าเราต้องการให้เห็นในส่วนของ บรรยากาศตรงนี้ แต่ว่าเราต้องการสร้าง position ใหม่ที่มันแปลกตา เราก็อาจจะmovement กล้องเพื่อให้ภาพรู้สึกแปลกตาขึ้นทำให้ภาพสวยงามขึ้น ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเกี่ยวกับความหมายอย่างเดียว งงไหมครับ ดูจะงงๆกันไหมไม่งงนะ โอเคแบบแรกคือ
아,
pan left pan right
기념관아.
pan left pan right เนี่ยจะคล้ายกับลักษณะเรา survey
어때? 좋지? 채널이 너무 많 아.
เหมือนพิมพ์ผิด
신나겠지?
ขอโทษด้วย
안 나가려고 그러는데.
ก็คือเหมือนกับเรา survey
이번에 도 15년이나 같이 있었던 거야, 아저씨?
เหมือนเราหันคอหันตัวดูไปรอบๆ ให้เห็นบรรยากาศของ
왜 이래?
ฉากหรือว่าซีนทั้งหมด
그런 필요 없어.
ครับ
저 계정은 친구잖아.
똥 썩어서 그냥 버렸어.
ตอนนี้เป็น shot design shot design เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเรียก character ในการเป็นกล้องเป็นลักษณะไหนนะฮะ ลองดูเองแล้วกัน ลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง อันนี้ลักษณะกล้องจะเป็น splint ตัววัสดุในการใช้เนี่ยจะเป็น train แบบ hot head หัวกล้องหัวตัว train เนี่ยจะสามารถ movement ได้ อันนี้ก็เป็น shot design นี่นะครับ ช็อตนี้จะสร้างความตื่นตาตื่นใจของภาพความตื่นตาของใจของเหตุการณ์กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกสนุกกับมัน นะฮะ โอเคมีใครสงสัยเรื่องการ Camera Movement ไหมครับจะถามเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ไปเร็วไปไหมหรือว่าอยากดูในจุดไหนอีกไหม เป็นสิ่งที่กระตุ้นอารมณ์ในหนังซึ่งหนังทุกเรื่อง ขาดไม่ได้อยู่แล้วก็คือแสงไม่ว่าเป็นแสงธรรมชาติแสงที่เราจัดขึ้นมาหรือว่าแสงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันสำคัญมากในงานภาพยนตร์ถ้าเราไม่มีแสงเราก็ไม่สามารถทำงานภาพยนตร์ได้เรามีแต่กล้องเราไม่มีแสงเราก็ไม่สามารถถ่ายภาพได้ถูกไหมครับ โอเค ต่อมานะครับแสงที่คุณเห็นทั่วไปในทั่วไปของบ้านเราเนี่ยครับหรือว่าทั่วไป ตามท้องถนนตามอะไรทั่วไปจะมีแสงอยู่2ลักษณะคือแสงที่เกิดจากแสงธรรมชาติ นะครับก็คือแหล่งกำเนิดแสงก็จะมาจากดวงอาทิตย์ ไม่ว่าคุณจะเห็นดวงจันทร์แหล่งกำเนิดแสงก็มาจากดวงอาทิตย์ ถูกไหมฮะ งั้นแสงที่เรามาจากธรรมชาติแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดคือดวงอาทิตย์ นะครับอาจารย์สอนแสงที่เก่งที่สุดในโลกก็คือพระอาทิตย์ เห็นไหมครับการจัดแสงคือการไม่จัดแสง งงไหมเอ่ยการจัดแสงคือการไม่จัดแสงเวลาเราถ่ายหนังหรือว่าถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องการให้บรรยากาศสมบูรณ์ ให้เหมาะกับสมกับความเป็นจริงถูกไหมฮะเราก็เท่ากับเราเลียนแบบแสงจากธรรมชาติเพื่อให้กล้องเนี่ยสามารถบันทึกได้ โอเคไหมครับและสื่อความหมายนั้นได้ โอเคไหมฮะต่อมาคือ แสงที่2คือ แสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมา ครับไม่ว่าจะเป็น หลอดฟลูออเรสเซนต์ ไฟที่เราใช้ถ่ายในสตู ไฟพาที่เราเอาไว้ใช้ในคอนเสิร์ตหรือว่าแสงที่มาจากทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมา เห็นไหมครับ การใช้งานของแสง การใช้งานของแสงในความหมายของภาพยนตร์คือใช้สำหรับการสื่อสาร อารมณ์และความหมายในเหตุการณ์ของภาพยนตร์ เห็นนะครับ ความเข้มของแสงในภาพยนตร์จะมีอยู่2ระดับ ระดับแรกอันนี้คิดว่า High Key High Key High Key แสงภาพยนตร์คือแสงค่อนข้างที่จะเคลียร์ สว่างทั้งเฟรม